สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอ๊ตเชียงใหม่ CM Varity นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปที่พิเศษนะครับ คลิปที่ส่วนตัวส่วนตัวที่สุดเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้นะครับโอ๊ตกำลังจะขนของเข้าไปที่บนห้องนะครับ ทีนี้นะครับก็จะเป็นบ้านของโอ๊ตเองนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบ้านทาวน์เฮาส์แล้วก็จะมีในส่วนของอ่าตรงชั้นที่เป็นเชื่อมต่อระหว่างห้องตรงนี้นะครับ แล้วก็สังเกตสิครับของโอ๊ตเยอะมากนะครับ ก็จะกำลังขนของนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกล่องต่างๆ โอ๊ตก็รวบรวมนะครับ มันซึ่งมันก็เยอะมาก เฉพาะกล่องนี้ก็จะเป็นกระเป๋านะครับ หลากหลายที่โอ๊ตสะสมไว้ แล้วก็จะมีกล่องตรงนี้แต่ละชั้นชั้นชั้นในนี้ก็จะเป็นเป็นอุปกรณ์นะครับ ในการทำชุดของโอ๊ตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกปัด เครื่องเพชรขนนกต่างๆ ก็อยู่ในกล่องกล่องนี้นะครับ ส่วนกล่องสีน้ำตาลนี้ก็จะเป็นกล่องใส่ pattern ที่โอ๊ตเคยสร้างไว้ในการทำชุดนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับชั้นวางเนี่ยนะครับโอ๊ตชอบเอาไว้ตรงนี้นะครับ แต่ว่าอันนี้เอามาจากด้านล่าง เพราะว่าเป็นชั้นวางที่ทำให้โอ๊ตนึกถึงตอนสมัยเรียนมหาวิทยาลัยนะครับ ตอนที่เช่าหอพักนะครับ ก็จะมีชั้นวางอยู่ที่หน้าหน้าห้องพักนะครับทำให้รู้สึกถึงตอนเรียนมหาวิทยาลัยนะครับ แล้วก็ด้านในก็จะเป็นห้องนอนโอ๊ตนะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำอยู่ชั้นบนแล้วก็มีจักรเย็บผ้าของโอ๊ตซึ่งตอนนี้กำลังหาที่ไว้อยู่นะครับ ว่าจะเอาไว้ตรงไหน แล้วก็จะมีอุปกรณ์กล่องต่างๆนะครับ ในการเย็บปักถักร้อยเนาะแล้วก็จะมีในส่วนของเข็มด้ายอะไรต่างๆนะครับ ก็จะอยู่ในต่างๆในนี้นะครับ <laughs> ซึ่งเดี๋ยวก็จะดูว่าจะต้องจัดอีกทีนึงนะครับ วันนี้ตรันตรันตรันนะครับ ก็เป็นอะไรที่ exclusive สุดๆเลยนะครับ ห้องนอนโอ๊ตนะครับ ลมเย็นสบายเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าอ่าตอนนี้โอ๊ตกับแม่ก็เปิดประตูเชื่อมถึงกันแล้วลมมันก็จะทะลุถึงกันได้นะครับ ก็เย็นเลยทีเดียวนะครับ ก็ช่องนอนนะครับรกมากนะครับ เพราะว่านี่กองเป็นภูเขาเลากาเลยนะครับ เพราะว่าเป็นเสื้อผ้านะครับ ที่โอ๊ตสะสมหรือว่าเอาไว้ที่ร้านนะครับ ก็เอามากองรวมรวมรวมกันแล้วก็ของสะสมต่างๆนะครับ ที่โอ๊ตได้สะสมนะครับ เหตุผลที่โอ๊ตทำคลิปนี้นะครับ เพราะว่าโอ๊ตอยากจะเก็บไว้เป็นส่วนตัวด้วยนะครับ แล้วก็อาจะได้ในอนาคตเผื่อมีโอกาสได้ renovate หรือว่าตกแต่งซ่อมตกแต่งซ่อมแซมห้องนะครับ แล้วก็จะได้มีความรู้สึกดีๆนะครับ แล้วก็จะจำว่า before and after เป็นยังไงนะครับ ส่วนมากของสะสมของโอ๊ตก็จะเป็นออกแนวแนวแฟชั่นนะครับ ก็จะมีพวกเครื่องประดับต่างๆ ซึ่งมันทับถมอยู่แถวนี้นะครับ แต่ไม่ตอนนี้ไม่สามารถเอาออกมาได้นะครับ ก็จะพยายามจัดต้องใช้เวลาอีกนานเลยทีเดียวนะครับ มี magazine นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ ตัวแก้วน้ำที่เอาไว้ที่หลังจากไปดูหนังนะครับ อ่าซึ่งตอนนี้นะครับช่วงนี้โอก็ไม่ได้ไปดูหนังมานานแล้วนะครับแต่แต่ก่อนนั้นจะดูนะครับทุกอาทิตย์นะครับ อ่าแล้วก็อีกเยอะที่ข้างล่างอีกนะครับยังเอามาไม่หมดนะครับแล้วก็จะมีเครื่องประดับต่างๆนะครับ เยอะเลย รกสุดๆเลยนะครับ ก็จะมีเกาะนี่นะครับในนี้ก็จะมีเป็นกล่องเครื่องสำอางที่ไว้ไปแต่งหน้าลูกค้าแล้วก็ ของสะสมต่างๆแล้วก็ เป็นเครื่องสำอางด้วยเครื่องประดับด้วยอยู่ในกล่องเล็กๆน้อยๆเหล่านี้นะครับ ที่ห้องของโอ๊ตก็จะมีหิ้งพระนะครับ ซึ่งถ้าโอ๊ตนะครับ สัญญากับตัวเองว่านะครับถ้าโอ๊ตได้รายได้ จากยูทูบเบอร์เดือนแรกนะครับโอ๊ตก็อาจจะนะครับมีสองสองสิ่งที่โอ๊ตอยากจะปรับปรุงก็คือในส่วนของห้องนี้นะครับ ส่วนของห้องนี้โอ๊ตอาจจะปรับเตียง อะไรใหม่ๆอาจจะเปลี่ยนทิศของเตียงเพื่อที่จะทำให้ห้องนี้กว้างขึ้นนะครับเพื่อที่จะ เอ่อเพื่อที่จะในอนาคตนะครับเวลามีการไลฟ์สดก็อาจจะต้องไลฟ์สดในห้องด้วยนะครับเพราะว่า นะครับโอ๊ตอาจจะไม่ได้ไปนอกสถานที่ในตอนหลังเที่ยงคืนนะครับหากมีวันไหนที่โอ๊ตไลฟ์สดหลังเที่ยงคืนก็อาจจะต้องไลฟ์ในห้องห้องนี้นะครับก็ต้องตกแต่งให้ดูดีนะครับ อ่าแล้วก็จะ นี่ก็คือประมาณนึงนะครับแต่ส่วน ความสะดวกนะครับก็คือห้องน้ำก็จะเป็นแยกออกมาอยู่ด้านนอกนี้นะครับ ซึ่งห้องน้ำก็ใช้ร่วมกับแม่และน้องสาวด้วยนะครับ นี่นะครับก็เหมือนห้องน้ำทั่วๆไปนะครับถ้ามีโอกาสนะครับจากรายได้จากการสร้างทำยูทูบเบอร์นะครับ โอก็อยากจะเอามานอกจากเอาไปต่อยอด ในการ ซื้ออุปกรณ์ในการทำ YouTube ต่อไปแล้วก็อยากจะซ่อมห้องน้ำด้วยนะครับห้องน้ำหรือว่าห้องนอนนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็อาจจะไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับ ส่วนของรายได้จาก YouTube เนาะแต่ก็อยากจะเก็บไว้นะครับเป็นแรงบันดาลใจนะครับ เพื่อที่จะก้าวต่อไปในชีวิตนะครับ เนี่ยครับพอโอ๊ตก็ ยกของไปด้วยคิดไปด้วยนะครับดูยูทูบเบอร์ไปด้วยนะครับข่าวสารต่างๆนะครับรวมถึงข่าวสารที่ขาดไม่ได้เลยในแต่ละวันคือ YouTube นะครับ ยูทูบเบอร์แต่ละช่องในฝากฝั่งของยูทูบเบอร์สายลุงพลแล้วก็ โอ๊ตก็เป็นแอดมินนะครับช่วงนี้โอ๊ตก็ยังเป็นแอดมินหลายๆช่องอยู่เหมือนเดิมนะครับถ้ามีเวลาว่างนะครับก็อยากจะทำคลิปนี้นะครับเป็นหลักฐานด้วยว่า ทำไมนะครับบางทีช่วงนี้ทำไมโอ๊ตถึง อาจจะไม่ได้ไปหลายๆช่องนะครับอาจจะบกพร่องในหน้าที่บ้างนะครับ ก็จะ อาจจะเลือกไปในช่องที่ อาจจะโอ๊ตจะอาจจะมีเวลานะครับ ช่วงจังหวะที่โอ๊ตมีเวลาโอ๊ตก็จะคอมเมนต์นะครับแล้วก็เป็นแอดมินต่อไปนะครับ นี่แหละครับความว่างเปล่า จนจากข้างล่างจากคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ก็เอามาเติมเต็มอยู่ที่นี่นะครับ ซึ่งมันรกตอนนี้มันอาจจะรกนะครับ แต่ว่าจริงแล้วโอ๊ตก็จะจัดให้มันสะอาดนะครับ แต่มันจะใช้เวลานานนะครับ แต่ว่าทีเนี้ยโอ๊ตก็ไม่มีรายรับนะครับ แต่ก็อยากจะ อาจอย่างอันดับแรกก็อาจจะทาสีเพ้นสีหรือว่า ตัวหิ้งพระอาจจะตกแต่งให้ดียิ่งขึ้นกว่านี้นะครับ ก็ต้องใช้เวลานะครับ ตื่นเต้นมากนะครับ ตอนนี้โอ๊ตยังสะสมหนึ่งร้อยเหรียญไม่ได้เลยนะครับ อีกนิดเดียวนะครับ ก็ฝาก เอฟ ซี นะครับ ช่วยติดตามดูคลิปให้โอ๊ตด้วยนะครับ และก็ดูโฆษณาจนจบด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ติดกระดิ่งแจ้งเตือน และก็กด Subscribe ให้โอ๊ตด้วยนะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจในการ ก้าวต่อไปนะครับ แล้วหากในอนาคตนะครับ โอ๊ตมีสินค้าประจำช่องนะครับ เอฟ ซี ก็สามารถอุดหนุนโอ๊ตได้นะครับ ก็ฝากขอกำลังใจจาก เอฟ ซี นะครับ หากมีคอมเมนต์ใดๆนะครับ สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ให้กำลังใจหรือว่าให้คำแนะนำต่างๆได้นะครับ โอ๊ตก็ถือว่าเป็นครอบครัวเดียวกัน แล้วก็มีความเป็นกันเองนะครับเนาะ เจอโอ๊ตได้ทุกช่องนะครับ ในยูทูบเบอร์สายลุงพลนะครับ หากเจอโอ๊ตในแต่ละช่องก็สามารถ พูดคุยทักทายได้นะครับ ในทักทายได้ในยูทูบเบอร์ สายลุงพลในแต่ละช่องนะครับ เพราะโอ๊ตเป็นแอดมินหลายช่อง จนได้รับฉายาว่าแอดมินร้อยช่องนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็โชว์ได้ประมาณนี้ก่อนนะครับ เอาไว้อดใจดูโอ๊ตใน โอกาสต่อไปนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ โอ๊ตเชียงใหม่ CM Variety